ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Line Let Get Rich นะครับ เกมเศรษฐีของเราในซึ่งตอนนี้มี อีเวนต์ผมว่าค่อนข้างโคตรสำคัญเลยนะครับกับ เนี่ยฮะ Line Cube นะครับ คือลูกบาศก์ Line นั่นเอง แล้วก็ ซึ่งลูกบาศก์ Line เนี่ย แจกนะครับ แจกฟรีเลยนะครับ ถ้าเข้าเล่นเกม ครบ 5 ครั้งต่อวันนะครับ แจกวันละครั้งนะครับ ซึ่ง แค่เราล็อกอินเข้าเกมเนี่ย เราก็จะได้ผง อะไร ผงวิเศษ ไม่ใช่นะครับ ผงที่เอาไว้เปิดลูกบาศก์นะครับ 20 อันนะครับ แค่ล็อกอินเข้าเกมเท่านั้นเองนะฮะ 20 อัน แล้วก็เล่นผ่านครั้งแรกก็ จะได้อีก 20 อันนะครับ เป็นวันละ 40 อันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเข้า 2 วันเนี่ย ได้ 80 อันเลยนะครับ คือ 80 อันเนี่ย สามารถเอาไป เปิดลูกเต๋าลูกบาศก์ลาย แล้วก็หรือว่าจะเป็นลูกบาศก์เพชรก็ได้นะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ย นี่เลย ของรางวัลเด็ดก็คือ การ์ดโคโค่นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าช่วงนี้นะครับ เราได้การ์ดโคโค่นะ เราจะได้เพชร 300 นะครับ ซึ่งของเพชรเนี่ยจะได้ในวันที่ 3 ธันวาคมนั่นเอง แล้วก็ ตัวโคโค่มันดียังไงนะ คือโคโค่เนี่ย เมื่ออัปเกรดถึง 25 นะครับ จะได้จี้ เครื่องรางนะครับ คือตัวนี้นั่นเองคือ Dimension Door นะครับ ไอ จี้ประตูมิตินั่นเอง ซึ่งสามารถทำให้เรามีโอกาสนะ 72% นะครับ ที่จะ เคลื่อนที่ถอยหลังในตาแรกนะครับ มันดียังไงเคลื่อนที่ถอยหลังในตาแรก คือ ใครนะครับที่ชอบทอยลูกเต๋าได้เลข 8 นะครับ ซึ่งปกติแล้วเลข 8 เนี่ยจะไปลงนู่นไปลงคุก ไม่ลงคุกก็ลงอะไรสักอย่างนะครับ แต่พอใช้ตัวนี้แล้วมีโอกาสตั้ง 72% นะครับ เมื่ออัพเต็มเลยว่า 5 นะครับ ที่จะ เดินถอยหลัง ซึ่งถ้าเราได้ทอยได้เลข 8 เนี่ย พอถอยหลังปั๊บมันจะไปลงตรง เครื่องบินเที่ยวรอบโลกครับ คือกลายเป็นว่าเราจะไปไหนก็ได้เลย แล้วก็ เดินถอยหลังไปได้1ตา2ตาก็แล้วแต่ครับ เดินไปอีกแป๊บเดียวเราก็เหมือนเดินได้ครบรอบแล้วนะครับ ข้อดีของมัน โอเค เราลองเข้าไปดูกันดีกว่า นี่ แต่การ์ดกันบินเลย เคลียร์อะไรวันนี้ผมเข้าเล่นเกมครบวันที่ 7 แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นตาประทับนะเล่น 7 วันจะได้ของรางวัลต่างๆกันไปนะครับ นี่ขอชมเลย ผมได้โคโค่แล้วนะ จากลูกเต๋าลายนั่นเองนะครับ ช่วงนี้ผมว่าผมก็ ถึงทำงานก็ยัง พอแบ่งเวลามา <laughs> เล่นให้ได้สักประมาณ 200,000 ได้อยู่นะครับ ช่วงนี้ เต็มสูบผมแล้วนะฮะ อันนี้ขอเวลามา เปิดเต๋าเก็บ ของนิดหน่อยนะครับ ไม่อะไรมาก เล่นไว้อ๋อบาททอง มีผงลึกลับมี40พรุ่งนี้ผมจะได้40แล้วเก็บไว้ใช้กับลูกบาศก์ลายดีกว่าเอ้ยเต๋าลาย <laughs> ลูกบาศก์ถูกแล้ว ลูกบาศก์ลายดีกว่าพรุ่งนี้ผมได้อีกอันหนึ่ง ไม่ใช้นะครับเต๋า ผงลักลับ โอ้ยนี่เยอะแยะเลยนี่ ลายนะครับ เอาทองไปเก็บก่อนเอาทอง ว้าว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  เย้เย้เย้ ลองมาดูนี่กันก่อนดีกว่า ผมเห็นช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมานะครับมี นี่นะครับ มีการ์ด Line character นะครับ Level S นะครับ เป็นการ์ดคลาส S นะครับซึ่ง นี่ครับ นี่ พออัปเกรดเซลลี่ ถึงเวลสูงสุดนะครับจะได้ตัวนี้สเก็ตบอร์ดของเซลลี่นะครับ มีโอกาส 35% สลายการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ซึ่งไม่เท่าไหร่ นะฮะ ตัวลิปสติกนี่ได้จากโคนี่นะครับลูกตาโคนี่นะครับมีโอกาส 45% ที่จะเดินไกล2เท่านะครับ ในการทอยครั้งแรก ผมว่าไม่ อ๋อคือถ้าทอยได้8เนี่ยมันจะไปนู่นเลยนะไปที่เครื่องบินนู่นเลยนะครับ ถ้าได้12ครบรอบพอดีนะฮะ อันนี้ใครเศรษฐีบราวนะครับเศรษฐีบราวจะได้อะไรนาฬิกาสุดหรูของบราวนะครับ 45% ที่จะทอยลูกเต๋าได้ double ตาแรก ปกติเราก็ซื้ออยู่แล้วนี่นะ <laughs> มานี้นะครับเครื่องรางใหม่ๆมีแจกตัวนี้ด้วย หมูทองนำโชคนะครับช่วงนี้ ลูกบาศก์ลายนะครับแถมหมูทองนำโชคด้วยซึ่ง เหมาะที่สุดนะครับสำหรับคนที่จะเล่นปั้นคะแนน Marble นะครับเพื่อที่จะเอาของรางวัลในแต่ละอาทิตย์นะครับ เพราะประโยชน์ของมันคือเมื่ออัปเกรดสูงสุดแล้วจะได้รับ Marble เพิ่มอีก 46% นั่นเอง ซึ่งสมมติ เล่นจบแล้วได้ Marble 10,000 แต้ม มันก็จะกลายเป็น 14,600 แต้มนั่นเอง นะฮะ นี่เป็นของโคโค่นะครับ VLS อันนี้เป็นของนาน่านะครับตุ๊กตาหมีของนาน่า ไม่เท่าไหร่ผมว่า นี่ที่สำคัญคือ ต้องได้เลยนะครับหมวกของ นักแข่งแถวหน้านะครับซึ่งได้มาจากคริสติน เวลเอสสูงสุดนั่นเองมาช้าอยู่ใหญ่ ไม่ค่อยมีตัวท็อปนะของผม เป็นปกติปกติไปนะฮะ ขอโทษด้วยครับ ไปกันเถิด เข้าไปลุยกัน มีโหมดไหนให้เล่นได้บ้างเนี่ย โหมดเพชร ไปเลยครับ จัดโหมดเพชรไปเลย
ยินดีต้อนรับค่ะ
อวกาศนี่แหละครับ เพราะว่าผมเนี่ย มีไอ้ตัวนี้อยู่ นี่ ปืนเลเซอร์ของทารันทูล่านะครับ โอกาส 81% ที่จะชนะเกมล่าเอเลี่ยนในครั้งแรกนะจ๊ะ คือต้องไปล่าเอเลี่ยน
มาเลยมาเลย
อย่างเดียวเท่านั้นนะผม ก่อนอื่นก็ หาของคู่ใจนะครับ การนางฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าได้มีโอกาสเล่นLet Get Rich ของกาเกานะครับ หรือของเกาหลีนั่นเอง มันจะ มีหน้าต่างอีกบานหนึ่ง โผล่มาทางด้านนี้นะครับ เพื่อ ให้เราซื้อได้เลยนะครับสำหรับการนางฟ้านะครับ แต่ใช้เพชร5เลยทัน คือ กดปั๊บเนี่ยใช้เพชร5ซื้อได้เลยนะ การนางฟ้าคือถ้าใครเพชรเพียบเนี่ย มันสบายมันง่ายแหละ แต่ นี่เราต้องมาเสียเวลาสุ่มไอ้ตรงนี้อยู่ตลอดนะครับ ซึ่ง ผม มี ข้อหนึ่งอยากจะ เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ คือถ้าใครพอจะมีเงินซื้อเพชรสัก20นะครับ เข้าโหมดเพชรไว้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปโหมดไหน เข้าไปแผนที่ไหนก็ได้แล้วเข้าไปเลย นะฮะ
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ เนี่ย มากดสุ่มการ์ด เอาการ์ดนางฟ้าให้ได้ก่อนนะครับ ประเด็นคืออะไร พอเราได้การ์ดนางฟ้าปุ๊บออกไปเลยครับ แล้วไปเข้าเล่นโหมด First Class หรือว่าโหมด Business อะไรก็ได้ First Class ก็ได้ ประเด็นที่ผมบอกคือ เวลาเราเข้าโหมด First Class แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเข้าไปที่เริ่มเลยนี่ใช่ไหมครับ แข่งเดี่ยวใช่ไหมครับ 2 คนใช่ไหมครับ เนี่ย แล้วเราก็จะไป สุ่มการ์ดกันในตรงนี้
มาเลยมาเลย
สุ่มการ์ดตรงนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย ทำให้มีคนรอตรงนี้นะครับ เราก็เคยรอใช่ไหมครับ คนอื่นเขาก็รอนะครับ คือเราไม่พร้อมสักทีนะ เขาก็เกิดอาการเบื่อ ก็เกิดอาการออกไปซะ นะฮะ หรือ คือเมื่อกี้คือผมก็ได้การ์ดแหละ ก็สบายไปละ ก็คือเข้าไปพร้อมเล่นได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องรอกันนะครับ ไม่อย่างนั้นนะ วิธีที่2ก็คือ พอเข้ามาในโหมด First Class แล้วเนี่ย เข้าไปที่สร้างห้องเล่นเดี่ยวเลยครับ เล่นเองเลย
ยินดีต้อนรับค่ะ
แล้วก็มาหาการ์ดนางฟ้าในนี้ก่อนนะครับ แล้ว พอหาการ์ดเสร็จปุ๊บก็ นี่กดข้างล่างนี้นะครับ พอได้นางฟ้าเสร็จแล้วกด ทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ มากดนี่เลย จับคู่แข่งแบบสุ่มนะครับ ไปเข้าไป เนี่ยเราก็พร้อมเล่นกับคนอื่นแหละ ไม่ต้องรอให้คนอื่นรอนาน เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ คนอื่น เวลาคนอื่นเข้ามาปุ๊บ คือถ้าไม่กดเล่นเลยมันก็ต้องรออย่างเงี้ย รอให้เขากดได้การนางฟ้าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันจะเกิดความน่าเบื่อนะครับ ไปไหนไม่รู้ละ โอเค แต่ว่าตอนนี้ เข้าไปลุยโหมดเพชรกันเถิด
มาเลยมาเลย
นี่ไปเลย แต่นี่จะอยู่หรือไป มาดูกันนะฮะ ก็ติดตาม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้เจอ A 25
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย
A บวก 25คือโหดสำหรับผมอยู่แล้วผมยัง S ธรรมดาเลย
ตาฉันแล้ว
S เวล 1อยู่เลย
Double
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่คอยติดตามชมคลิป
10 ตาฉันแล้ว
มาจนถึง คลิปที่ 16แล้วมั้งเนี่ย
3
ตอนที่ 16 แล้วนะครับ ยังไงก็ฝาก subscribe กันด้วยนะครับกับ ตอนนี้เป็นเบิ้มเกมเมอร์แล้วนะครับ
Double 8 ตาฉันแล้ว
ไปลุยไป
10
หลายท่านใช้เทคนิค แบบ
Double 10
เกิดบ้าน ไม่ครบนะครับ ประมาณว่าที่ที่หนึ่งเนี่ยมันสร้างบ้านได้สามหลังใช่ปะ
ตาฉันแล้ว 3
แต่บางคน เงี้ย รอสร้างแค่ สองหลังหลัง สองหลังสุดท้ายอะไรเงี้ยครับ
4
ซึ่งมันก็ดีนะครับสำหรับคนที่จะ
ตาฉันแล้ว
เล่นเอา Triple Victory นะครับ
10
แต่ส่วนใหญ่ผมก็ จัดไปเต็มๆนี่แหละครับ
5
กี่หลัง ใส่ไปให้เต็มไปเลย
ตาฉันแล้ว
แต่มาพิจารณาเอาแต่ละจุดละจุดเอา อันนี้ผมต้องการ 7 นะครับ ลองดู
7
นี่ ใครที่ อยาก
10
ทราบเรื่องการ control ลูกเต๋านะลองไปดูคลิปที่2 part ที่2ของผมนะครับ จะเป็นเทคนิคการ
ตาฉันแล้ว
ทอยลูกเต๋าให้ได้ดั่งใจนะครับ ต่อไปผมต้องการ 4 นะครับ
7
ดันได้ 7
ไม่นะ
เย้ ยังดีอยู่
7
ผมอยากได้รถไฟเอ้ย
เสี่ยงดวง
สถานีอวกาศฮะ
ตาฉันแล้ว
ต้องได้ 6 อุ้ย
8
8 ไว้อยู่
8 เสี่ยงดวง
ใครจะ
ตาฉันแล้ว
สนใจเทคนิคการ ทุบหม้อข้าวของผมนะครับ
3
ก็ไปดูในที่ part 9ได้นะครับ มีเทคนิค หนึ่งซึ่งผมใช้ประจำนะครับสำหรับไอ้ทุบหม้อข้าวเนี่ยนะครับ
5 ตาฉันแล้ว
ไม่เป็นเหมือนกันทุ่มทุนนะครับ คือถ้าเราไปตกในตำแหน่งที่
9
จะชนะอยู่แล้วนะ แต่เงินไม่มีนะครับ เทคนิคนั้นใช้ได้นะครับ ใช้ได้ อะไรของท่านเนี่ย
Double 12
นี่มันทำอะไรถ้วยแก้ว 5% ที่ทอยได้เบิ้ล
7 เสี่ยงดวง
อ้าวอะไรโดนโจมตี ผิวใสไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว
อะไรฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9นะครับ9ผมต้องการ9อุ้ยเกิน
Double 10
เกินไปหน่อยเดียวได้10เลย
เลือกดาวได้เลย
ใจร้าย
ตาฉันแล้ว งานกลางปี
ไม่เป็นไร ยังได้8อ่ะ ได้ 10 หรือยังดี
Double 10 ตาฉันแล้ว
ไม่พอ ผมต้องการ5เพื่อไปเปิดที่โลก
8
<laughs> นี่ตอนนี้ผมมักจะเปลี่ยนเป็น 1.5M นะครับสิแล้วก็สวนกระแสดู
ว้าวชนะแล้ว
ขวาซ้ายเลย ซ้ายอีกทีมา
ว้าวชนะแล้ว
ยังไง
แพ้แล้ว
ครับ มา
3
โห้ยโดนจองแล้ว
ตาฉันแล้ว
ตังค์ยิ่งไม่มีอยู่
4
ได้โคโลนี่แล้ว
ตั้งคอโลนี10ตาฉันแล้ว
เดินเล่นแถวนี้ก่อนนะ
Double 4ตาฉันแล้ว
ไม่อยากจะเดินแถวนี้เลยไปไกลๆก่อน
Double 12
โดนบ้านเขาจนได
ใช้การป้องกันไหม
้ จำเป็นแล้วครับ
ใช้การตาฉันแล้ว
อุตส่าห์ต้องมาเสียการ์ดโอ้
5
จนได้ จริงเลือกขายได้ไหมเนี่ยไม่ได้ ไม่เป็นไร ไปครับ
ไม่นะ
ดับเบิลอีกแล้ว
Double 8
อดทนลุยไปก่อนนะฮะ ไม่มีตังค์เลย
4
อ่ะเขาคงซื้อแน่นอน
ตาฉันแล้ว
บ้านเขานี่นะ
6
<laughs> บ้านเขาอีกแล้ว
ไม่นะ
ไม่เป็นไรครับ
ยึดดาวได้แล้ว
ยึดได้อยู่ครับ
3
อยากได้สอง
ตาฉันแล้ว
มาสองมา
3
ถอยออกมาเธอ
7
เฮ้ยเธอมาตกบ้านเราหน่อยได้ไหม
ตาฉันแล้วตั้งคอโลนี Double 10ตาฉันแล้ว Double
ไป
2ตาฉันแล้ว
เย้อ้าวไม่มีตังค์เธอ
8
จะมีตังค์บินไหมเนี่ย
9
ไม่มีตังค์บินหรอกเราอะ
ตาฉันแล้ว
อยากได้เต็มเต็มเลย นั่นแหละ
11
เอาสิเอาสิทำลายสักจุดสิ เธอต้องทำลาย1จุดนะฮะ ไม่เยี่ยงนั้นนั่นไงทำลายที่ถูกสุดเลย ไม่เป็นไรนะครับ จะใช้ไม่ใช้ ผมว่าเขาเดาว่าเขาไม่ใช้อะ เฮ้ยทำไมมันเลือกออกมา
ดาวถูกยึดไปแล้ว
ตาฉันแล้วตั้งโคโลนี
ชีวิตลำเค็ญเหลือเกิน
6
โอ้โห
Double 2
ผมไม่ victory กับเขาอะ
สร้างโคโลนี8
ดูเหมือนเขามีตังค์เยอะจัง
เจ๋งอะ
ดาวถูกยึดไปแล้ว
ตาฉันแล้ว
ไม่เป็นไรนะครับเฮ้ย
3เสี่ยงดวง
ไวรัสไวรัส
เลือกดาวที่จะโจมตีเลย
จากนี่แหละ ค่าผ่านทางลด 50% ผมต้องเสียเท่าไหร่เนี่ยค่าผ่านทางลด
Double 4
ค่าซื้อต่อยังโหดอยู่เลย
5ตาฉันแล้ว
ทอยเล่นไปนะครับทอยไป
Double
จัดกลางปีต่อ
4 เลือกดาวได้เลย ตาฉันแล้ว
อยากได้8ได้ 9
9 ไม่นะ
หน่อยนิดหน่อย
6เสี่ยงดวง
ผมต้องการ6
ตาฉันแล้ว
ต้องการ6ได้ 8ก็ยัง
Double 8
ไม่เป็นไร
ตาฉันแล้วตั้งโคโลนี
ไปให้ไกลจากตรงนี้ก่อนแล้วกัน
7
ครับ ปล่อยเขาเดินไป
5
โอ้โหตกบ้านเขา <laughs>
สร้างฉันแล้ว
สร้างตรงไหน
7
ไม่มีแล้ว เลือกอัตโนมัตินี่ แทบล้มละลายกันเลยทีเดียว ไม่เป็นไรขายก็ขาย
ไม่นะ
เราใจสู้อยู่แล้วครับ
11
ถึงตานี้จะแพ้
ตาฉันแล้ว
เราก็สู้
7
โอ้โห
ไม่นะ
ครับเจริญแล้วครับตานี้ ใช้ตังค์ ครับ ชีวิตมีแพ้มีชนะนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ ขอกลับไปเลียแผลใจกันก่อนนะครับ ก็อย่าคิดมากนะครับ สู้ๆไปนะครับ มีแพ้มีชนะบ้าง ลุยกันไปนะครับ ยังไงก็ฝาก Subscribe กันด้วยนะกับช่องทางทาง YouTube Channel นะครับ ไว้มีโอกาสได้มาโชว์เทคนิค มีเทคนิคดีๆ เดี๋ยว นำมาแสดงกันนะครับยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ